I think I like when it rains. You told me to go to the light.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอยู่กับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งมาแนะนำอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เรียกได้ว่าเข้ากันรัวๆนะคะ แต่ก็ขายออกกันรัวๆเหมือนกันนะคะ กับ Toyota New Fortuner ค่ะ สองจุดสี่ ขับ สอง นะคะ ปี สองพันสิบหก ค่ะสำหรับคันนี้ราคาโปรโมชั่นนะคะ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้หยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวรถสีขาวมุกแบบนี้นะคะ สภาพเดิมๆนะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงเลยเช่นกันนะคะ ได้เป็นตัวกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เขาจะเป็นโฉม New Fortuner แล้วเนาะลูกค้า ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แบบ แอล อี ดี แบบนี้นะคะ มาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ตัวยางเจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ ยางมิชลินเนาะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับแม็กอัลลอยขอบสิบแปดแบบนี้เลยนะคะ ทางด้านของตัวกระจกจะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แบบนี้เนาะ ที่จะเปิดเขาจะเป็นโครเมียมทุกบานนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ มาดูที่ภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ เริ่มกันจากที่ตัว กระจกนะคะ กระจกเป็นออโต้สี่บานเนาะ central lock มีมาให้นะคะ มีปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start ให้นะคะ ทางด้านของตัวพวงมาลัยเป็น Multi Function นะคะ ตัวนี้สามารถเพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้รับสายวางสายได้ในตัวนะคะ แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียง ใต้พวงมาลัยมี Airbag ให้นะคะ แล้วก็มี Paddle Shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์กันได้เลยนะคะ ทางด้านของตัวเรือนไมล์ค่ะอยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอเขาเป็น touch screen แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับ Air Auto นะคะ มีการลื่นไถลการลื่นสะบัดให้นะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตให้ สอง จุดด้วยกันนะคะ ในส่วนของตัวเกียร์เนาะเป็นออโต้นะคะ ตัวนี้มี Eco Mode แล้วก็ Power Mode ให้นะคะ ตัวเบาะไฟฟ้านะคะจะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้ปรับได้หกที่นั่งนะคะหกทิศทางนะคะขออภัยฝั่งคนขับอย่างเดียวนะคะ ฝั่งผู้โดยสารยังไม่ไฟฟ้านะคะลูกค้า แล้วก็ตัวที่จะเปิดเขาก็เป็นโครเมียมทุกบานนะคะ เปิดเข้ามานะคะ ภายในห้องโดยสารเขาจะเป็น เบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ เดินด้ายสีขาวตามสไตล์ของตัว สองจุดสี่ นั่นเองนะคะ แล้วก็เพดานของเขาก็เกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังห้องโดยสารมีที่ชาร์จแบตให้นะคะ ด้านบนหนึ่งจุด แล้วก็ด้านล่างอีกหนึ่งจุดด้วยกันนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ดอกยางเขาก็แน่นๆแบบนี้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ตัวนี้พร้อมใช้งานนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะตัวไฟเลี้ยวแบบ light guiding แบบนี้เรียงเส้นให้แบบสวยๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเป็นตัวกล้องหลังนะคะ ชุดยางอะไหล่อยู่ครบนะคะฝาท้ายของเขาเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะคะ เปิดเข้ามานะคะ ภายในห้องโดยสารของเขานะคะ ก็ได้เป็นรถเจ็ดที่นั่งแบบนี้ค่ะ ลูกค้าช่วงนี้ลูกค้าหาเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าอย่างที่หยกได้บอกไปว่ารถเราก็เข้าเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่หารถไว้ใช้งานสำหรับเทศกาลสิ้นปีที่จะมาถึงนี้นะคะ ลูกค้าช่วงนี้คือลดกันรัวๆเลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดเราก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้นะคะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ตัวเบาะของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวเบาะยังแน่นอยู่นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลทั้งคันเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะในส่วนของตัวรถนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าลูกค้าต่างจังหวัดนะคะหยกมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านได้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ